ดีทักทายบลิง
สวัสดีทักทายบลิง
กินข้าวแล้วค่ะ
และเอดิวอืมก็เรียกว่าอะไรอ่ะ
บลิงค์น่ารักมากค่ะแม่
อือหือพูดไทยชัดเลยนะคะนี่โรเซ่ดูเหมือนว่าจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากๆด้วยนะคะสงสัยว่าจะได้ครูดีค่ะและล่าสุดนะคะก็มีคลิปคลิปนี้นะคะจากงานแฟนไซน์ค่ะมาตอกย้ำนะคะว่าเธอนั้นเข้าใจภาษาไทยได้มากขึ้นจริงๆเลยนะคะ
อ๋อพี่พี่รักหนูนะคะลิซ่า
แม้แม้แม้มีแบบพี่รักหนูนะคะโมเมนต์นี้ค่ะต้องบอกว่าน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยนะของเจ้าแชงค่ะที่ถูกบลิงไทยนะคะสอนให้พูดภาษาไทยอีกแล้วค่ะแน่นอนค่ะว่าเธอพูดภาษาไทยได้ชัดเจนมากเลยนะแล้วก็สำเนียงนะคะเสียงก็หวานเชียวค่ะแถมพอบลิงนะคะบอกความหมายค่ะเจ้าตัวยังหันไปหาลิซ่านะคะแล้วก็พูดคำนี้เนาะซึ่งก็โรเซ่ค่ะอายุมากกว่าลิซ่านะคะแค่เดือนกว่าๆเท่านั้นเองค่ะแต่ประมาณว่าตัวเองก็เข้าใจคำว่าพี่อะเนาะก็เธอนะคะมีการร้องอ๋อนะคะแบบว่าเข้าใจค่ะแล้วก็หันไปพูดกับลิซ่าด้วยประโยคนี้นะคะ
อ๋อพี่พี่รักหนูนะคะลิซ่า
ก็เป็นโมเมนต์ค่ะที่เชื่อว่าใครหลายคนนะคะที่ได้ดูไปพร้อมๆกันเนี่ยก็คงจะอดยิ้มตามเธอไปไม่ได้เลยนะเรียกว่านะคะทั้งกรี๊ดแล้วก็อมยิ้มตามไปเลยนะสำหรับสะใภ้ไทยคนนี้ค่ะโรเซ่นะคะพูดไทยนะคะชัดขึ้นมากขึ้นทุกวันจริงๆค่ะแหมก็คงจะได้ครูดีนะคะอย่างน้องลิซ่าเนาะคอยฝึกให้นะคะคุณล่ะคะดูไปอมยิ้มตามไปหรือเปล่านะคะเหมือนกันบ้างไหมยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะคะก็เอามาฝากค่ะสำหรับคลิปน่ารักน่ารักนะคะที่โรเซ่นั้นพูดภาษาไทยค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า
กินข้าวแล้วค่ะ
เอดิว
อืม
และเอดิวอืม
อ๋อพี่พี่รักหนูนะคะลิซ่า